โอเคนะครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ map map อะไรนะคุณ <laughs> อ๋อเหมือน Beam เอ็น จี Beam Diving นะครับผมถ้าใครเคยเล่นอ่ะ นี่ หน้าตาเข้ามาก็จะมีพวกรถเอ่อเบนซ์ บี เอ็ม อะไรแบบนี้นี่อันนี้ก็เป็นเบนซ์ วอลโว่เทสลาเบนซ์ บี เอ็ม เบนซ์อะไรแบบนี้ก็ทั่วไปเลยเนาะ ใช่เราจะเป็นแนวรถยุโรปรถหรูนี่เราเลือกมอบิ๊กไบค์ของเราเลยดีกว่า คุณอยู่ไหน ไหนรถไฟอยู่ ฮะ เฮ้ยทำไมไปอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชม ไปคุณคุณคุณไป ครับโอ้ยคุณระวังโดนชน คุณอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเลื้อนอย่างเงี้ยโอ้เอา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  เอาเอาเอา เอาเอาเอาคุณ ไอ้แว่นอุ้ยเกือบปิวชน นี่ เห็นเห็นปิว มอไซค์ครับ เออโมโบมาใส่ นี่เราขับบุตให้ดู คุณไง คุณเชื่อ นี่ นี่อันนี้คุณอัดยัง ยัง อ่ามาเดี๋ยว ฟึบฟึบฟึบมุดฟึบนี่ท่านผู้ชมนี่เราฝึก skill มุดกันนะนี่ นี่ สายการบิน อีกแล้วบินอีกแล้ว บินอย่างเดียวเลย ไปไปไป ไปไป ไป ไป เอาไป ตรงมาเรื่อยๆโคตรไกลอ่ะถ้า ท่านผู้ชมใครดูอาจจะเอา ชิบหายแล้วชน โอ้ my god รีใหม่เลยดับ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 ผมรีใหม่อ่ะ เดี๋ยวเราไปขับรถให้ท่านผู้ชมดูกันบ้างนะ เอ่อ งั้นผมขอเป็นอันนี้มั่ง คันนี้น่าจะแรง โอ้ยฟังเสียงน่าจะแรงเกิดเลย ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเข้าเกียร์พีกัน นี่โอ้ยเกียร์พียังไม่อยู่อ่ะ เทสลาซื้อเถอะ นี่คันเนี้ยเออ โอ้ยโอ้ยโดน เอ็ม สาม ชน ไป ตามตามหลังอยู่ ไป let's go ท่านผู้ชม นี่เพื่อนเพื่อนเรานี่ นี่นี่นี่คุณผมแดกคุณนะไปแล้วเด้อ อุ้ย อดเลยวะอุ้ยชนอีก หลบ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 ไป ใช่ใช่ใช่ผมกำลังตามคุณไป เกมเหมือนจริงมากนะครับ อุ้ยไม่เหมือนเท่าไหร่ละ อุ้ยกิ้งเป็น หืม เหมือนเราจะขับต่อไม่ได้แล้วนะ โอเคครับผมก็อุ้ยไฟไหม้เลย โอ้โห ผมขอโทษนะที่ขับรถแบบเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย